สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะ วันนี้นะเราจะมาสอนวิธีการตั้งค่าเกม Minecraft ยังไงให้เล่น shader ได้ลื่นๆนะผมนะ คุณจะเห็นได้ว่าตอนนี้ เอฟ พี เอส ผมมันช่างต่ำเตี้ยเลี่ยดินซะเหลือเกินนะผมนะ วันนี้ก็จะมาทำให้มันลื่นขึ้นครับผมนะสำหรับใครที่ใช้โน้ตบุ๊กนะเริ่มแรกนะออกเกมก่อน จากนั้นนะให้กดคลิกขวา ไปที่ NVIDIA Control Panel มา อันนี้สำหรับโน้ตบุ๊กใครที่แบบใช้การ์ดจอ NVIDIA ครับผมนะ จากนั้นนะให้เรามาที่เป็น Manage ทรี ดี Setting นะ แล้วตรงนี้นะ ตอนแรกมันจะขึ้น Auto Select แบบนี้ ให้เราเปลี่ยนเป็น High Performance นะ High Performance NVIDIA Processor นะ แล้วก็มาที่เซตอะไรสักอย่างนะ อ๋อ อ๋อ อีกอย่างนึงคืออย่าลืมกด Apply ด้วยครับผมนะ แต่ว่าผมเปลี่ยนแล้วไงไม่ต้องก็ได้ จากนั้นตรงนี้นะ ตรงเซตอะไรสักอย่างเนี่ย ให้เราเปลี่ยนจาก Auto Select ครับผมนะ ให้เป็นชื่อการ์ดจอของเรา ซึ่งของผมก็คือ GeForce เจ็ดหนึ่งศูนย์ เอ็ม แล้วก็กด Apply รอสักครู่นะ โอเคนะ พอกด Apply เรียบร้อย คุณกดปิดไปเลย และหลังจากนั้นนะ เราให้เราไปที่รูปแบตเตอรี่นะ กดคลิกขวา กด Power Option แล้วก็ให้เลือกตรงเนี้ย ตอนแรกจะเลือกเป็น Balance ให้เลือกเป็น High Performance นะ อันนี้คือ High Performance เนี่ยมันจะแบบ อ่า มันจะกินแบตหน่อย แต่ว่าเราจะได้ เอฟ พี เอส ที่เพิ่มขึ้นนะผมนะ จากนั้นนะให้เรากดเข้าเกม พอเข้ามาในตัวเกมแล้วครับผมนะนี่เราก็ไปที่ Option Video Setting ปรับตรงกราฟิกให้เป็น Fast Smooth Light ให้เป็น Minimum ปรับตรงนี้ให้ประมาณเอาสักประมาณ ห้าเปอร์เซ็นต์ พอ ประมาณนี้ ตรง Render Distance ปรับเป็น หก Max Frame Rate ปรับ Unlimited ตรง Detail ไปที่ Cloud ปรับเป็น Off Tree ปรับเป็น Smart เพื่อแบบมันจะได้สวยด้วยลื่นด้วย Fog ตรงนี้เป็นหมอก ปรับเป็น Off ตรง Entity Distance ปรับเป็น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ Biome Blend ปรับเป็น Off กดย้อนไป Animation ตรง All นี่กดตรง All Off ไป แล้วก็เลือกเปิดเฉพาะไฟล์ Animation Frame Animation Portal Animation แค่นี้พอ ตรง performance render อะไรสักอย่างเนี่ย คุณจะเลือกเปิดหรือไม่เปิดก็ได้ ถ้าคุณเปิดแล้วคิดว่ามันแบบ เอฟ พี เอส มันมากขึ้นก็เปิด แต่ถ้าคุณเปิดแล้ว เอฟ พี เอส มันลดลงหรือกระตุกกว่าเดิมก็ไม่ต้องเปิดนะ ส่วนผมเปิด Smart Animation อันนี้ก็กดเปิดไป Fast Render เปิด Fast Math เปิด Smooth เอฟ พี เอส เปิด Smooth World ปิด กด Done จากนั้นนะให้เรามาที่อ่า Shader ปึ๊บ ตรง Shader นี้ของผมเป็น Suit Review Renew ครับผมนะ ถ้าใครใช้ Shader อื่นไม่รู้ว่าตั้งไงนะ เริ่มแรกนะ ให้คุณมาที่ Render Quality อันนี้เป็นความชัดของภาพ ถ้าใครไม่แคร์เรื่องความชัดก็ปรับไปเลย ศูนย์จุดห้า แต่ถ้าใครแบบเอาให้ดีนะก็ปรับเป็น ศูนย์จุดเก้า ประมาณนี้ Shadow Quality เพื่อความลื่น ปรับเป็น ศูนย์จุดห้า ส่วนที่เหลือก็ไม่ต้องไปยุ่งกับมัน จากนั้นมาที่ Shader Option Light and Shadow Option Shadow Resolution ปรับเป็น หนึ่งพันยี่สิบสี่ Shadow Distance แปดสิบ เอส เอส เอ โอ Off ส่วน Global Illumination อันนี้ก็ไม่รู้อะแล้วแต่ มาที่ Post Processing Setting Bloom Strength ปรับเป็น สอง ศูนย์จุดสอง ประมาณนี้ Micro Bloom Off Motion Blur Off แล้วก็อะไรสักอย่างไม่รู้กด Off ไป แค่นี้ จบ เราไปดูในกันในเกมเลย อ๋อลืมไปอีกอย่างหนึ่งครับผมนะ คือ Entity Shadow ปรับ off ไป View Bobbing อันนี้คืออะไรไม่รู้ปรับ off Dynamic เอฟ โอ วี ปรับ off Quality อ่า Custom Color off Custom Font off Custom Entity Model off แล้วก็ตรง Rain and Snow ปรับเป็น Fast สามอันนี้ปรับเป็น Fast ให้หมดนี่นะ เพียงแค่นี้เกมของคุณก็จะลื่นขึ้นมาทันตาเห็นนะผมนะ อันนี้คืออัดคลิปด้วยอะ เอฟ พี เอส เลยตกนิดนึง แต่ว่าความจริงแล้วมันลื่นกว่านี้มากเลย ถ้าใครชอบนะก็กดไลค์ด้วย กด Subscribe ด้วยยิ่งดี ช่วงนี้หิวซับมาก แล้วก็อยากเปิดได้รายได้มากเลย อยากอยากลองใช้ตังค์ อยากลองหาตังค์มากเลย อ่า มีแค่นี้แหละ ไปอะ